ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม THE LAW นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับการลงม็อดของเกม Red Dead Redemption 2 กันอีกแล้วนะครับ วันก่อนก็มีคนมาคอมเมนต์ผมว่า พี่ครับสอนลงม็อด Jackets and Such นะครับ ก็จัดให้เลยนะครับ ม็อดนี้คืออะไร ม็อดนี้ก็จะเป็นม็อดเสื้อแจ็คเก็ตนั่นเองนะครับผม ซึ่งก็จะมีภาพตัวอย่างนะครับ แต่บางภาพไม่รู้จะใส่มาทำไมนะครับ ภาพที่มันอยู่ในม็อดนี้จริง ๆ ก็คือจะเป็นเสื้อตัวนี้ที่มีไอ้ดำๆอยู่ตรงข้อศอกนะครับ สีดำๆแล้วก็เสื้อ Gunslinger ที่ปกติ2อันเนี้ย1กับ2อันเนี้ยมันจะเป็นสีน้ำตาลนะครับเขาก็ปรับให้มันเป็นสีดำนะครับ นี่เขาก็ทำภาพชัดมากเลยนะครับ แล้วก็อีกม็อดตัวหนึ่งนะครับที่จะทำให้มันตรงเนี้ยกับตรงนี้กลายเป็นสีน้ำตาลเหมือนกับไอ้ตัวนี้นะครับ จะมีอยู่ 3 แบบนะครับ ไอ้พวกนี้มันเป็นภาพที่มันไม่เกี่ยวข้องกันไม่รู้เขาเอามาใส่ด้วยทำไมนะครับ ก็คือม็อดเนี่ยเรามาดูที่ไฟล์นะครับ มันจะมีอยู่ 3 ตัวนะครับ ก็คือจะเป็นเสื้อ 3 แบบที่ผมได้บอกไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อที่มีไอ้กลมๆดำๆตรงข้อศอกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อที่มีไอ้สีดำๆทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือตรงคอเสื้อมันนะมันจะเป็นสีดำหมดเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลล้วนๆเลยนะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับว่าจะลงม็อดไหน ผมก็จะลงม็อดนี้ก็แล้วกันนะครับ Enhance Original นะครับ ก็คือจะเป็นคอเสื้อดำทั้งหมดเลยนะครับ คอเสื้อดำ แต่ที่เหลือก็จะเป็นสีน้ำตาลเหมือนเดิมนะครับเนี่ย เปลี่ยนแค่ตรงนี้ โอเค ก็มาลองลงดูกันนะครับ ก็อย่าลืมโหลดม็อดพื้นฐานกันด้วยนะครับ ก็กด manual download มาได้เลยนะครับ เมื่อเราโหลดมาแล้วก็จะเป็นไฟล์ WinRAR นะครับ เป็นรูปหนังสือให้เรากดดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ก็มีไฟล์ประมาณนี้นะสำหรับคนที่ยังไม่มีไฟล์ WinRAR ก็ไปโหลด WinRAR ใน Google ได้เลยนะครับ พิมพ์ว่า WinRAR WINRAR เติมเข้าว่าดาวน์โหลดเข้าไปด้วย ก็หามาแล้วก็โหลดมาได้เลยนะครับ ง่ายๆ ก็จะมีอยู่ไฟล์เดียวนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ไปที่ Red Dead นะครับ ไปที่ LML เปิดไฟล์ WinRAR ขึ้นมาลากไปใส่ได้เลยนะครับ กดคลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็ลากลงมานะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้ จากนั้นให้เราไปที่ Mod Manager นะครับนี่ Mod Manager กดตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเราเปิดมันขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เรามาที่สี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ให้เรามากดลูกศรที่เป็นวงกลมนะครับ จะเป็นการ refresh นะครับ ก็คือทำให้มันใช้งานม็อดได้นะครับ ถ้าเราไม่มากดตรงนี้ ถ้าเราเอาม็อดใหม่มาไว้ใน LML ม็อดใหม่นั้นจะไม่ทำงานครับ เราจะต้องมาให้มันทำงานที่ Lenny Mod Loader หรือ LML นั่นเองนะครับ ก็ต้องมากดทุกครั้งนะครับสำหรับคนที่ลงม็อดพื้นฐานครั้งแรกก็มาที่ฟันเฟืองนะครับของ ไอตัวนี้นะ Lenny Mod Loader ก็คือ Mod Manager นั่นเองนะครับ จากนั้นมากด 3 จุดเพื่อหาไฟล์เกมให้เจอนะครับ เมื่อหาเจอแล้วก็มากด select folder ก็กด save ตรงนี้นะครับ ก็ลงประมาณนี้ก็ไปเจอกันในเกมเลยครับว่าม็อดจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกมของเราแล้วนะครับผมก็ใส่เสื้อโค้ทมาแล้วนะครับ เป็นเสื้อ gunslinger นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตรงที่ผมบอกมันก็เป็นสีดำจริง ๆ แล้วนะครับ คอเสื้อสีดำหมดเลยนะครับ เฉพาะคอเสื้อนะ ตอนนี้ผมก็ปรับ ultra นะครับ ก็ทำให้เสื้อมันดูคมชัดมากขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะครับ มาดูข้างหน้ากันก่อนนะครับ เนี่ยก็จะมีลายแบบนี้ครับ สมจริง เป็นรอย ผมปรับ ultra ทำให้เนี่ยเสื้อมันคมมากขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับม็อดตัวนี้นะครับ ก็จัดให้แล้วนะครับ ก็เป็นม็อดเสื้อโค้ทนั่นเองนะครับ จะมีม็อดหนึ่งที่ทำให้ข้อศอกเป็นสีดำนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นข้อศอกกลายเป็นสีดำแล้วตรงนี้จะเปลี่ยนสีด้วยไหมนะครับ ก็ลองลงดูก่อนนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมลงไปแค่2ม็อดนะครับ อีกม็อดหนึ่งก็คือม็อด ที่เป็นคอเสื้อสีเดียวกันกับ เนี่ยสีน้ำตาล คอเสื้อเป็นสีน้ำตาลหมดเลยนะครับ ผมก็คิดว่ามันดูจืดชืดไปนะครับ ก็เลยเอาม็อดนี้ดีกว่านะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ขอบคุณที่มารับชมคลิปของผมนะครับ วันนี้ก็สั้นๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ก็รอติดตามคลิปใหม่ๆจากช่องผมได้เลยนะครับ มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับว่าอยากให้ลงม็อดอะไรก็มาคอมเมนต์กันนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ bye bye see you again นะครับผม